วัสดีครับ Capnu Studio นะครับ วันนี้เร็วๆนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปิดบัญชี TikTok นะครับ แล้วก็สอนเปิดบัญชี TikTok Seller Center แยกกันนะครับ2แอปนี้แยกกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าแอปหนึ่งจะเป็นตัววางสินค้า โพสต์สินค้าลงไปนะครับ คือ setting สินค้า แล้วก็ใช้เชื่อมเข้าไปในตัวบัญชี TikTok ทั่วไปของเราเพื่อวางสินค้าแปะตะกร้าขาย หรือระบบนายหน้าด้วยเหมือนกันนะครับ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยกันนะครับในเรื่องของการวางสินค้าขายแบบครบวงจรนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดก็ต้องเปิด 2 ตัวนี้ทั้ง 2 อย่างนะครับ ถ้าจะหารายได้ผ่าน TikTok เราไปดูวิธีการแบบละเอียดกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ การสมัครบัญชี TikTok นะครับ อย่างแรกไปที่แอป TikTok เลยนะครับ สีดำนะ ปึ๊บ หน้าแรกนะครับ ก็จะเจอวิธีการสมัคร หลากหลายเลยนะครับ หลักๆเลยที่ใช้ก็ส่วนมากก็คือใช้เบอร์โทรหรืออีเมลเนี่ยแหละครับพอกด เพิ่มไปที่เบอร์โทรหรืออีเมลไปเลยนะครับอย่างแรกนะครับ มาเจอปุ๊บหน้าแรกก็คือวันเกิดเลยสำคัญมากสำหรับ TikTok เพราะว่า TikTok มี policy ป้องกันการให้ผู้เยาว์มาเล่นนะครับอ่ะมาหน้าถัดมานะครับ หน้านี้เป็นหน้าในส่วนของที่จะต้องใส่เบอร์โทรหรืออีเมลนะครับ สามารถเลือกส่วนไหนส่วนหนึ่งก็ได้นะครับในการสมัคร เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายจะต้องรับเลข OTP จากช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับถ้าเลือกช่องทางไหนก็แล้วแต่ให้มั่นใจไว้เสมอว่าเป็นช่องทางที่ เราสามารถเปิดดูและเปิดเช็คได้ตลอดเวลาผมใช้เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ถัดไปเลย หน้าต่อมาก็คือสร้างรหัสผ่านนะครับ เราก็พิมพ์รหัสผ่านไปพอเราใส่รหัสผ่านครบ ทั้ง 8 ตัวตามเงื่อนไขเขาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มันจะไม่เห็นนะ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อเล่นและที่เราจะต้องเตรียม จะใช้ชื่ออะไรดีนะ ที่จะขึ้น มันจะขึ้นพาดหัวนะครับ ผมก็จะเป็น capnu 002 แล้วกัน เป็นสาขา 2 แล้วกันครับ ก็ ไปยืนยันครับ ทีนี้มาถึงหน้านี้ก็เริ่ม add รูปกันเลยครับ ใส่รูปกันก่อนได้เลย ถ้าดูแถบกลางนะครับ เราจะยังไม่มีตะกร้า ซึ่งเป็นในส่วนของช้อปปิ้งที่เราจะใช้ในการวางขายของ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องไปเชื่อมโยงกับตัว TikTok Seller ที่จะต้องสมัครอันถัดไปเนี่ยนะครับ เราก็ไปที่แอป TikTok Seller Center กันต่อเลยกันนะครับ เดี๋ยวออกไปก่อนเลยนะ ตัวแอปก็จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นรูปตะกร้าสีขาวนะ พอเข้ามาในแอปปุ๊บก็จะมี 2 ส่วนนะครับ ให้ลงทะเบียนผ่าน TikTok ก็บัญชี TikTok ที่เราสร้างเมื่อกี้เลย แล้วก็ลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์ ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราใช้ Account เดียวสมัครครั้งแรก เราก็ลงทะเบียนด้วย TikTok ไปได้เลยนะครับ ก็คือกดลงทะเบียนด้วย TikTok ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนใหม่ เพราะเขาจะ sync กับอีเมล หรือว่าเบอร์โทรก็แล้วแต่ที่เราสมัครที่ TikTok นั้นเข้าด้วยกันกับตัว TikTok Seller Center นี้เลยนะครับ automatic เลยง่ายด้วยนะครับสำหรับการทำอย่างนี้นะ ก็สามารถลงทะเบียนสมัครได้เลย หน้าแรก เข้ามานะครับ หน้าแรกเริ่มต้นเลย เขาก็จะถามว่าจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นบริษัทนะครับสำหรับทั่วไปนะครับ คือเรา เราเป็นส่วนตัวดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงบริษัทลงภาษีแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็แนะนำให้เป็นบริษัทไปเลยทีเดียวสำหรับผมนะครับก็คือลองสมัครในแบบธุรกิจส่วนตัวแล้วกันนะครับ ข้างล่างเขาก็ถามว่าจะยื่นเป็นบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางนะครับ คราวนี้เราก็ยื่นด้วยบัตรประชาชน แค่อัปโหลดบัตรประชาชนของเราเข้าไปนะครับ อัปโหลดเสร็จปุ๊บก็ส่ง ส่งปุ๊บจริง ๆ ใช้เวลาพูประมาณครึ่งชั่วโมง ถึงชั่วโมงเดียวก็สามารถรู้ผลแล้วครับ ไม่ต้องรอเป็นวันนะ แค่ไม่กี่นาทีก็สามารถที่จะเห็นผลได้แล้วว่าเขาก็จะยืนยันมา พอส่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหน้ายืนยันมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนี่ครับ หลังจากที่ อนุมัติเสร็จเรียบร้อย มันก็จะพามาที่หน้าแดชบอร์ดเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้กันทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็คือผมมีสินค้าอยู่แล้วสำหรับอันนี้คือเป็นตัวที่สร้างไว้แล้วนะครับ ให้เห็นหน้าตา ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการสมัคร TikTok Seller Center แล้วก็ตัว TikTok นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นนะกดติดตามไว้เลยนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ไว้เลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ Capnustudio